你那边吗？ เฮ้ยคืออะไรก่อนฮะ when the ring tricks the action increases who will be the victor of this explosive competition hey get my

กูและงานเนี้ยกูและกูแล้วไอสัตว์พันป่าอุ้ยหยดแม่ At that gorgeous sight, more loot incoming. Oh, brilliant elimination. They're getting fired up.

โอ้โหยัดแม่นี่มาคุณเป็นพี่อะไรไปก่อน ว oh ิ้ยโอ้่มันไนี่ยังไงวะ Humanity! Incredible elimination! Is the new protein cheesecake Squat's chicken. Play it for keeps today. Stop <Truckles into noise> me, <sulla vein> <coughs> oh my dear. We get back. This rumbler is pulling out all the stops. Oi, speechless. What an awesome hit. ดีครับอาเรอบนี้มาดีดีเี้อรอบนี้มาดีไอ้สัต รอบนี้มาดีนะรอบนี้มาดีนะอุ้ยสัตว์เอ้ยไอหนึ่ง <c 195 2> วุ้ยโอ้ยแม่หยานะแม่ไม่ได้วะเยอะ ยี่ยโดนรอบนี้กูมาดีสัตว์วิสัตว เอาไอ้ยนั่นออกไปทำไมออกไปทำไมเหอโอ้ยตีกูหมดไอ้สั์เฮ้ยรอบนี้กูกมาดีหน่อย โอ้ยอย่าเวียงกูไปไปไย,ย,มมย,ยถึงข้างบนใช่ป่ะ เาตัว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 ไอสัตว์ตัวตัวเฮีวไอเฮียอย่างมันเกมเนี่ยแคมเฉย ไอ้เจอท่านั้นแ่ะที่จับแล้วกระโดดคุ้มอ่ะเฮี้ย <c oughs> โอ้โหเฮี้ยดาเมจสองหมื่นเราเก็บไอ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 น้ำที่เป็นดาเมจอ่ะเรากินไปเยอะด้วยแล้วเราได้ท่าของสีม่วงอ่ะท่านั้นอ่ะโดนทีห้าร้อยหกร้อยแม่งโดนสามสามทีก็ตายแล้วดูดาเมจสองหมื่นอ่ะ